ยรถไฟรถไฟจึงชักชึกชักรถไฟชึกชักชึกชักโอ้โห มีใครเห็นรถไฟบ้างนี่เฮ้อ สวัสดีครับ เติมพลังก่อนออกเที่ยวครับ เติมพลังก่อนครับ เติมพลังก่อนครับผมเอ้า <laughs> เติมพลังก่อนครับ แม่จะพาหนูไปเที่ยวครับโอ้โห เที่ยวทุกวันเลยเดี๋ยวไว้ให้แบบว่า เข้ากับพี่ๆได้แล้วเอาพี่ๆไปด้วยนะลูกนะฝึกให้พี่ข้าวต้ม พี่โชกุนพี่บางปอนไปด้วยนะลูกนะตอนนี้หนูไปคนเดียวก่อนนะลูกนะโอ้โหเติมพลังแล้วครับ เตรียมตัวลุยเลยครับไปเลยครับพี่คิม ลุยเลยออกเที่ยวกันต่อแล้วครับวันนี้ครับ โอ้โห ออกทุกวัน อะไรเนี่ย ฮะออกเที่ยวทุกวันเลยอ่ะลูกโอ้ยเด็กน้อยเนี่ยฮะ เด็กน้อยเนี่ยจอมซนเนี่ย ดื้อมากเลยเนี่ยดื้อมากเลยเนี่ย ดื้อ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  ดื้อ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 เนี่ยดูมือฉันน่ะดูเนี่ยเท่ากับมือเลย ดูหน้าฉันน่ะหล่อตังเลยเนี่ย ดูหน้าหล่อจังเลยลูก Kaowtang เดี๋ยวเราพี่ข้าวต้มไปด้วยนะลูกนะวันหลังนะลูกนะ ไปเลยพี่คิมไปเลย ไปแล้วครับโอ้โหนั่งสบายเลย นั่งไม่กลัวแล้วเริ่มเก่งแล้วนี่ Kaowtang เก่งมากแล้วครับโอ้โหชะเง้อคอมองด้วยมองทางให้พี่คิม มองทางพี่คิมพี่คิมไปเลยหนูมองทางให้เรียบร้อยแล้ว พี่คิมขับไปดีนะ พี่คิมขับไปดีนะครับ โอ้ยดูคนนั่งที่ไหนมีความสุขจังเลยลูกไปแล้วครับพี่คิมใกล้ถึงทางรถไฟแล้วครับ ใกล้จะถึงทางรถไฟแล้วไปเลยคนมาออกกำลังกายเต็มเลย โอ้ย ดูหน้ามีความสุขมากเลยไม่กลัวอะไรแล้วครับ รถไฟกำลังมาครับเดินทางมาแล้วครับ รถไฟกำลังมาครับเราดูรถไฟเราดูรถไฟลูก รถไฟกำลังมาตอนนี้เขาแบบมีการนั่งมองแล้วนะเก่งแล้วนะ พาเที่ยวทุกวันโอ้โห เดี๋ยวนี้เก่งมากเลยลูก เก่งมากๆเลยรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว นี่ รถไฟมาแล้วลูกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม Kaowtang เห็นไหมลูก Kaowtang เห็นไหม Kaowtang เห็นไหมรถไฟมา โอ้ยรถไฟรถไฟจึงชักชึกชักรถไฟชึกชักชึกชักโอ้โห มีใครเห็นรถไฟบ้างนี่เฮ้อสถานีรถไฟรางโพครับ สถานีรถไฟรางโพ โอ้โห เปิดทางแล้ว เขาเปิดทางให้แล้วครับนี่รถไฟอยู่นั่น รถไฟอยู่นั่นจอดอยู่ครับไม่คนลง เห็นรถไฟฉึกฉักฉึกฉักเลย ไป พี่ครีมพาน้องขับรถเล่นครับเดี๋ยวนี้เริ่มชินมากขึ้น เริ่มเก่งมากขึ้นนี่นั่งอยู่กับที่ตรงนี้แล้วครับ สุดยอดเลยลูกดีใจจังเลยลูกดีใจจังเลย โอ้ยได้นั่งรถเที่ยวได้นั่งรถเที่ยว ไป ไปไป พี่คิมขับตรงไปเลยครับผมจะดูทางให้เองครับ ดูแยกก่อนครับพี่คิมดูเอาดูทางพี่คิมก่อนลูกดูทางพี่คิม ถึงแยกแล้วดูทางพี่คิมสิ ดูสิลูกบอกให้ดูทางให้พี่คิมไง อ้าวพี่คิมไปเลยไปเลยพี่คิมไปเลยดูให้แล้วโอเคไป ไป โอ้โห เนี่ยทางที่แม่เคยมาออกกำลังกายคือทางนี้ครับ นี่แม่มาออกกำลังกายทางนี้ครับ เนี่ยสนามกีฬานี่คือสนามกีฬาที่แม่มาออกกำลังกายครับ นี่ครับ สนามกีฬานี่ ศูนย์กีฬาบางบอนตรงนี้ ครับ พี่คิมไปเลย พี่คิมขับไปเลย <laughs> เอาไงต่อเอาฝนจะตก ฝนจะตก ขับช้าๆเล่นๆกัน พี่คิมบอกเห็นหมาจะไปเอาเรื่องหมาตัวแค่นี้ เห็นหมาอยู่ข้างทางจะเดินไปใส่หมา โอ้โหอะไรจะเก่งปานนั้น เอ้า <laughs> อะไรจะเก่งปานนั้นลูก โอ้ สุดทางแล้วครับ ไปกลับบ้าน กลับบ้านเรารักรออยู่ พี่ๆรออยู่ให้พี่ๆหายดีก่อนนะ ไม่ใช่สิพูดผิดต้องให้หนูหายดีก่อนแล้วก็ ไปเอาพี่ๆมาด้วยนะลูกนะ ไม่เล่นลูกไม่เล่นนะครับลูกไม่เล่นครับ ไม่เล่นครับอ่ะนั่งลูกนั่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคอยดูนะเจอหมาข้างทางดูนะ ดูนะอึ๊บ อึ๊บเจอหมาข้างทางดูนะ ดูนะดูเขาเห็นหมาก็จะทำไงดูนะ อ่ะดูหมาหน่นหมาข้างทาง นะ อ่ะเห็นหมาไหมเห็นหมาไหม เห็นหมาไหมหมาข้างทางไหม ไม่เห็น ไม่เห็น เอ้าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้าเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหเห็นหมาเป็นไม่ได้เลย โอ้โห จะเก่งกว่าหมา ตัวแค่เนี้ย ไปกลับบ้าน นี่สนามกีฬา สนามกีฬา กลับบ้านแล้วครับ เหนื่อยแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับผมโอ้ยงักงักเลยโทรศัพท์ กลับบ้านแล้วครับผม จ้าเอ๋ กลับบ้านแล้วครับ เที่ยวสนุกแล้วครับวันนี้ครับพี่คิมมาขับรถเที่ยวครับ เดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วครับ มีความสุขจังเลย Kaowtang น้อย ถึงบ้านแล้ว